ผู้ป่วยโรคซึมเศร้าในปัจจุบันมีมากขึ้น การคัดกรองรวมถึงการช่วยเหลือที่เร็ว ยิ่งทำให้ผู้ป่วยเข้ารับการรักษาได้อย่างทันที เราจึงจำเป็นต้องมีเครื่องมือที่เข้าถึงกลุ่มคนเหล่านั้นได้ง่าย และสะดวกในการใช้งาน หนึ่งในเครื่องมือที่เราจะพูดถึงวันนี้ก็คือ DMIND DMIND เป็นโครงการที่ร่วมพัฒนาร่วมกันระหว่างคณะแพทยศาสตร์ คณะวิศวกรรมศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย และศูนย์ความเป็นเลิศด้านนวัตกรรมดิจิทัล และปัญญาประดิษฐ์เพื่อการแพทย์ด้านจิตเวช เป็นเครื่องมือที่นำมาช่วยจิตแพทย์ โดยไม่ได้มาทำหน้าที่แทนจิตแพทย์นะครับ แต่นำมาช่วยคัดกรองว่าใครคือเคสเร่งด่วนที่ต้องช่วยเหลือเป็นอันดับแรก คนที่มีอาการโรคซึมเศร้าเบาหน่อย ค่อยมีการช่วยเหลือในลำดับต่อไป โดยการนำเทคโนโลยี เอ ไอ มาวิเคราะห์ใบหน้า น้ำเสียง และข้อความเพื่อวิเคราะห์ความเสี่ยงโรคซึมเศร้า ด้วยการวิจัยและพัฒนากว่า สาม ปี จึงมีความแม่นยำในระดับสูง การทำงานของระบบ DMIND จะประกอบด้วย สาม ส่วน ส่วนแรกสามารถเข้าใช้งานผ่านเว็บไซต์ โดยพิมพ์คำว่า DMIND เพื่อเริ่มต้นการใช้งาน หรือเข้าผ่านทางหมอพร้อม หรือผ่านทาง Line Official at เอ ไอ เอ็ม อี ที เมื่อมีการพูดคุยกับคนไข้ผ่านแอปพลิเคชันก็จะได้ข้อมูลมาเป็นไฟล์วิดีโอ ซึ่งจะถูกส่งต่อไปให้ เอ ไอ วิเคราะห์ในส่วนที่ สอง และส่วนสุดท้ายคือ Web Base ที่แพทย์สามารถเข้ามาตรวจสอบย้อนหลังได้ หากมีผู้ใช้งานคนไหนดูแล้วมีแนวโน้มที่น่าเป็นห่วง ก็จะมีแพทย์หรือนักจิตวิทยาจากสายด่วนกรมสุขภาพจิตเข้าไปติดตามให้การดูแล ประชาชนทั่วไปอย่างเราก็สามารถใช้งานได้ง่ายๆ เพียงใช้โทรศัพท์มือถือหรือแท็บเล็ตเข้าไปในแอปพลิเคชันหมอพร้อม เลือกส่วนที่ใช้งาน คุยกับหมอพร้อม แชทบอท เลือกตรวจสุขภาพใจ เลือกตรวจสุขภาพใจกับคุณหมอพอดี จากนั้นจะเป็นส่วนของการตอบแบบสอบถาม ซึ่งจะเป็นส่วนที่ช่วยคัดกรองและประเมินตัวเอง ในกรณีที่ผู้ใช้งานไม่สะดวกใจ ที่จะใช้งานแบบต้องอัดเสียง เปิดกล้อง หรืออัดวิดีโอ หากต้องการประเมินเชิงลึก ผู้ใช้งานจะต้องอนุญาตให้มีการเปิดกล้องบันทึกเสียงและภาพ เพื่อการประเมินและพูดคุยกับคุณหมอพอดี โดยข้อมูลภาพและเสียงจะถูกเก็บเป็นความลับแค่นี้เราก็สามารถตรวจเช็คตัวเอง หรือชวนเพื่อนรอบข้างมาตรวจได้แล้วนะครับว่าพวกเขามีปัญหาเรื่องภาวะซึมเศร้าในระดับไหน เรื่องสุขภาพจิตเป็นเรื่องที่เราควรคำนึง และควรรีบเข้ารับการรักษานะครับ เพราะรู้ก่อนป้องกันได้เพื่อสุขภาพกายและสุขภาพใจที่ดีนะครับสำหรับใครที่อยากโหลดแอปพลิเคชัน DMIND ก็สามารถดาวน์โหลดได้ตามลิงก์ด้านล่างของคลิปได้เลยนะครับ เพราะสุขภาพที่ดีเราสร้างได้ โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทย